มื้อนี้ก็เป็นอ่า มื้อเคาน์ดาวน์เนาะส่งท้ายปีเก่าที่ต้อนรับปีใหม่ในไวๆนี้เนาะทุกคนเนาะ
ผู้ใดว่าสิมาเอาแม่แปลงหันเด้อเขียวมาเด้อแม่เฒ่าสิมา
เออมีอยู่บ่คนไม่แปลงเบิ่งคลิปนี่ฮะ
จังหวะนี้แหละ ออกไปนี่แหละหวานไป
เอ้ยทักทายกล้องไหมเอ้ย
เบ้งเบ้ง
เอ้ย เออยิ้มว่ะคือสิไห้อ่ะทุกคนตอนนี้เฮามาเบิ่งน้ำนินเต้นเนาะนี่ นี่ อ่ะเต้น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  เอ้ย
ถ้าว่าเจ้านั้นหา ก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้คอยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล อย่ามาเฮ็ดให้คอยต้องหวั่นไหวอย่ามาเฮ็ดให้คอยต้องเสีย
กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT อีกแล้ว ในมุมเก่าๆ ก็คือ
ก็คือสิฮู้แหละบ่ต้องบอก
ซีนดาดอีกแล้วเนาะเออ
อุ้ยอันนี้อาหารประจำของเรานะ
อ่ะมื้อนี้ก็เป็นอ่า มื้อเข้าดาวน์เนาะส่งท้ายปีเก่าที่ต้อนรับปีใหม่ในไวๆนี้เนาะทุกคนเนาะ
อีกจากชั่วโมง
อีกประมาณ อีกห้าชั่วโมงแป๊บเดียวเนาะ
อืม
อีกห้าชั่วโมงก็เป็นปีสองพันยี่สิบสี่ทุกคน อ่าสบายดีปีใหม่ทุกคนเด้อ
Happy New Year เฮ้ย
เอา
เอา
อ่ามื้อนี้เฮาก็สามัคคีเนาะ ตามสไตล์เมืองหานครอบครัวเมืองหาน
เอาเดี๋ยว
บ่อบอุ่นบ่แม่นครอบครัวเฮาฮันว่า ถ้าเขาบ่มาเขาจ่อยนะ
อบอุ่นแล้วนี่ อุ่นจนฮ้อนละ
อ่ามื้อนี้มีไผแน่เนาะเฮาสิมาเบิกเนาะทุกคนเนาะ
ไปหมุน
แต่ตอนนี้ก็เฮาก็กินสิ้นหลอกสิ้นหลาด
ได้ผู้สาวมาซอยเวียกหน่อยนึงมื้อนี้ อันนี้คือใคร
สบายดีอลิซาตา
โสดปะ
ลูกหนึ่ง
โสดลูกติด
โสดบ้าอะไรผัวเอาผัวเออผัว
ผัวลูก ผัวผัว ไม่สิญาจะเว้า ป้าขวัญ
ทักทาย เอฟ ซี แล้ว
ไหน
สบายดีหนุ่มถ้วย
นี่
ยังก่อนนะ
โสดเด้อค่ะ
นมถ้วย
เอาเก๋ๆนิดนึง
เออนมถ้วยว่าซั่น
นมถ้วย
บ่ได้มา น้องก็บ่ได้มาบ่
โน
มีแต่เจ้าคนเดียว
ต้นน้องมาแต่นอก
น้องมีอัน
เออมีนัดมีนัด นัดกับผู้เอ้ยเขาก็มีคู่มีขี้
เออเห็นมาครับไปไปเข้าไปทักทายอ่าบรรดาแม่ๆเขาเนาะว่ามีไผแหน่ เอฟ ซี บ่ต้องเดาดอกเนาะเออต้องหาเดาว่ามีไผแหน่เหมือนเดิมนะจ๊ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ไปไปทุกคน ทักทายป้าป้า อ่าสบายดีเด้อสบายดีปีใหม่
สบายดีสบายดี
อบอุ่นอบอุ่น
ซี
นะ
ลำรวยเด้อ
นี่ทางนี้ก็มีบรรดาแม่ๆสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีปีใหม่ สบายดีปีเก่า
สบายดี
อีกห้าชั่วโมงกันสบายดีปีใหม่
ซีเด้อ
กินเฟอร์เลยทุกคน
กินเฟอร์ปีเก่าเด้อ
กินเฟอร์
กินเฟอร์ส่งท้ายปีป่ะ
กินเฟอร์กันแซ่บแซ่บเนาะเมตาเด้อ
กิน เฟอร์โลพบางวะ
เมตากระแซ่บแซ่บเพื่อถึงคว้าง
เฟอร์เชียงขวาง เออเฟอร์โลพบางบอกไปเลย
เสือเสียงขวางเด้อ
โอ้
แต่ว่ากินอยู่บ้านเมตาเด้อ
มีแบบมัน ยังเกิดเหรอ หมูต้ม ต้มหมูเฮ็ดแบบเวียดเนาะ
ต้มน้ำปลาบ่
หมูต้มน้ำปลาว่าซั่นดิ นะเฮามีประมาณนี้ทุกคน
สุขภาพแข็งแรง
ฮะ
แซ่บบ่แซ่บบ่ทั้งนั้น
ไปได้
จำมากิน
วันนี้
พ่อ
ไปได้มื้อนี้แม่เฒ่าโทรหาเราอยู่บ่
โทรโทรหากำลังกินนี่
เออเพิ่นบ่อยากมาบ่หมู่กันเต็มอยู่นี่
อยากมาอยู่เพิ่นว่าบ่ได้จะให้อารันไปเอา
มันไปเอาแท้ๆโอ้ยพอยังบ่อยากเมื่อเพิ่นว่าเป็นเวรอีกแล้ว
มาดองไม่แป้ง
โอ้เว้าไปเลยบ่บัดนี้เจ้าเขียวเอาเจ้ากะ
ผู้ใดว่าสิมาเอาแม่แปงหั่นเด้อเขียวมาเด้อแม่เฒ่าสิมา
เออมีอยู่บ่คนไม่แปลงเบิ่งคลิปนี่ฮะ
จังหวะนี้แหละออกไปนี่แหละหวานไปนี่แหละ
อย่าว่าได้อย่าว่าได้คอมเมนต์สี่ห้าคนพอแห้งอีก คอยเด้อคอยเด้อคนละ
แป้งของเพลงแล้วจะขอกรีบคอจะรอให้ถึงปีหน้าด้วย
มันยอดปีหน้าด้วยนี่
ขึ้นราคาแล้ว
เออเงินเฟ้อได้ติ อ่า อันนี้ก็มีเด็กน้อยเนาะมามาเบิ่งเด็กน้อยเนาะ อีหลาก็ซิล่า เอ้ยทักทายกล้องไหมเอ้ย
เบ้งเบ้ง
เอ้ย เออยิ้มว่ะคือสิไห้ อ่ะทักทายแม่มันก่อน
สบายดีน้ำนิ่มแม่น้ำนิ่มเด้อ
เออบ่ได้ถ่ายบ่มื้อนี้
ถ่ายให้คนถ่ายแล้วก็
เออปันกัน
ถ่ายมาแต่พลานแล้ว
ปันกันเบิ่ง อ่ะทักทายเนี่ย
ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างก้นมัน
เอา บ่ทักทายกล้องก่อนตอนนี้
เออสบายดี
เมื่อวานเนี่ยเฮาได้ซอกคอกันแล้วเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะมีแต่ว่าในสตอรี่ไปเบิ่งเอา
คอมาแดงมาเขาชอบคอ
ยอมกินผู้เดียวบักหลายเลยมากินผู้เดียวเลยนี่
กินยังกินเบียร์
เออ
เมื่อคืนนี่สุพรรณมาแล้วก็เพลงเอ้ยท่า
เออกับพ่อบ่
แล้วก็บ่อีพอเราบ่ได้กิน
คนมาตำลังทันบ่ เอออย่าว่ามันกินผู้เดียวเห็นบาปนะตายห่าเนาะ อ่ะมื้อนี้กะเอาดิ น้อยหนึ่งพอว่าซั่น ใช่แล้วทีทีอยู่ ทีอยู่ในห้องปุ๊
เฝ้าลูก
ฮะ
เอาเลยติดเลยแล้วเขาเอาลงบ่อนเดียวมาแล้วล่ะ จันแก้วใจที่ไปเหตุเหตุโรงเรียนมัธยมเลย เอาหลดจกน่ะไปจกไปเหตุน้องพระ
อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเรามีอุปกรณ์แคมปิ้งนะมื้อนี้ นี่ โต๊ะปิ้งย่างว่าซั่นดิ หากระแช่ให้เมียวานนี่มื้อนี้อลิสซื้อของอลิสมันบ่ เท่าไหร่ สี่แสนปลาย เอาก็มีโต๊ะแคมปิ้งเขายังบ่ได้จัดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีตังค์นั่นนี่ นะของเราก็มีคือกันนะ นี่ของเรา นี่อันนี้คือของเรานะทุกคน อ่ะเอากระสิขอในงานกินก่อนนะทุกคน
อย่าลืมซองมาตีเด้อ
ฮะ
เปิดแล้วซองมาตีเด้อ
ปีหน้าแล้วเราจะเปิดเนาะปีหน้ามื้ออื่นเห็นป่ะ
มื้ออื่นนี่สิเปิด
ยี่ถ้าเบิ่งเด้ออลิสเด้อจ้ะไปได้สิตื่น
<laughs> ยังนอนอยู่เลย
ช่องหาไปได้สิตื่น
บรรลุหนึ่งปีกัน
เออขออ่างตลอดถ้าพี่ว่าลูกออกก่อนวะ
อ่าเตอร์
กระถ่ายเบิ่งพัฒนาการของมันดีเก็บไปเบิ่ง
ความจำเต็มเลย
โอ้สิบห้าต้องมาแล้วสิบห้าเกาสองร้อยไปกี่คือเกา <laughs> มึงหาต้องหาเทระบายผม
ปอ
มันจะกี่พออ่ะทุกคนเขาอยากกินกันเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
บิวได้กิน
A few moments later.
อ่ะทุกคนตอนนี้ฮามาเบิ่งน้ำนินเต้นเนาะนี่นี่อ่ะเต้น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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะยิ้มใส่กล้องอีกเต้นไหมลูกเต้นไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเต้นเต้นอันนี้อันนี้ใส่ย่อมาดิ <laughs> โอ้ยได้แนวแม่อีกแล้วเต้นอยากมาเต้นใกล้อีกวะโอ้มันอยากงมแล้วอยากลิ้นแล้วอ่าตอนนี้กับเขาสู่โหมดวัยรุ่นนะทุกคนเลยจนเขากาตีจัดโต๊ะจัดตั้งเนาะอยู่ข้างหลังกันแหละจังไปนั่งอยู่เดินเนาะมันจะชิวๆพี่พี่แรดเปิดตัวปวดอ่าทุกคนตอนนี้เราก็จัดโต๊ะยังเรียบร้อยนะทุกคนเนาะอ่าแต่คนมานั่งยังกินอยู่เนาะจะหน่อยจากสิพากันนั่งเนาะเอาบรรยากาศเขาโต๊ะตังเขาบ่อึดดอกแต่ว่าเขาจะได้บรรยากาศของการแคมปิ้งเข้าดาวนะประมาณนี้เดินยางก็มีแต่ว่าบ่อยากดึงสายไฟลงไปเนาะเออก็ประมาณนี้แหละชิวๆนะทุกคนถ้าอยากปิ้งย่างกับปิ้งในโต๊ะนี่ได้เนาะฮอทดอกฮอทแดกยำแรงเดี๋ยวขึ้นของเขาหน่อยเนาะทุกคนเนาะอ่ะกินต่อก่อน
Two thousand years later.
สวัสดีฮะทุกคน ตอนนี้ผ่านมากับเป็นแบบว่า เป็นปีใหม่เลยเนี่ยทุกคน เป็นปีใหม่แล้วตอนนี้หนึ่งหนึ่งโมงเท่าไหร่หนึ่งโมงเช้าหกจนสี่ครึ่งแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับก็ยังแบบว่า แต่ซึมๆนิดนึงเนาะเขาก็นั่งกินแบบซึมชิวๆซึมๆอะไรเนาะเออยังเลือกให้แน่เนาะทุกคนมาเบิ่งเด้อ
ครบแล้ว
นี่คนที่ยังเลือกกันยังนี่ น้องพ่อเมียนี่ <laughs> แล้วก็ น้องถ้วยแล้วก็อาลิสก็เป็นโป๊ะโป๊ะป้าแล้ว ตั้งที่กลางไว้ประมาณสิบหน่วยนี่เหลือประมาณเหลือห้าเหลือหก ประมาณห้าหกนี่แหละ เหลือประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ โอ้ย Happy New Year ทุกคนเด้อ อันนี้เขากาแบบว่า มันก็อยากเมาเลยนะทุกคนเนาะ แต่มีเขาก็จะได้ปิดคลิปได้ทุกคนนะเพราะว่ามันก็ มันก็อยากเมาเนาะน้องทรายเนาะ
เมาแล้วบ่ได้อยาก
เออ สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะทุกคนกดไลค์กด subscribe ช่อง ALUN MT เนาะ ปีหน้าเจอกันช่องเมียเฮาล่ะห้องเฮาพร้อมเนาะปีหน้าสิมีเรื่องเล่ายังต่อไปก็ ถ้าทุกคนติดตามรับชมเนาะ
ปีนี้
ปีนี้เนาะ เออปีนี้ปีนี้ปีนี้นี่แหละ
ร้อนเหรอวะ
ไม่ได้เนาะถ่ายคลิปจนข้ามปีทุกคนเบิ่งเอา อ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในด้านธุรกิจเนาะเออไปทุกคนบ๊ายบายเฮาอวยพรบ่เก่งดอก